สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ฝึกเขียนบทกลอนผู้ใหญ่หาผ้าใหม่กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาฝึกอ่านกันค่ะ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตบทกลอนที่ครูให้คัดนั้น ว่าบทกลอนนี้พูดถึงเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ บทกลอนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้คำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนค่ะ นักเรียนได้ลองนับดูไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่คำเอ่ย แต่ถ้านักเรียนยังไม่รู้ เดี๋ยวเราลองไปฝึกอ่านกันนะคะ แล้วเราลองมาช่วยกันนับดูสิคะว่า จากบทกลอนนี้มีคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนกี่คำ และมีคำว่าอะไรบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน พอจะอ่านกันได้หรือเปล่าเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ ว่ามีกี่คำและมีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนมาอ่านพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ใหญ่ ใหม่ ให้ ไพ้ ใช้ ไฟ ใจ ใส่ ไหล ใคร ใคร่ ใบ ใส ใด ใน ใช่ ใต้ ใบ ใย ใกล้ นักเรียนลองนับดูสิคะว่ามีทั้งหมดกี่คำเอ่ย มีทั้งหมด 20 คำนะคะ แต่ถ้านอกเหนือจากคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนทั้ง 20 คำนี้แล้ว คำอื่นๆ อย่างเช่นคำว่า ลำไย ไฟไหม้ ต้นไม้ ก็จะใช้สระไอไม้มลายนะคะ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะก็คือ ให้นักเรียนอ่านบทกลอนนี้ พร้อมกับอัดคลิปการอ่าน ส่งให้ครูทางไลน์กลุ่มในโพสต์รีเลย์เลยนะคะ แล้วครูจะรอชมนักเรียนอ่าน ให้ครูฟังนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ